บ่รุ่นนั่นน่ะรุ่นที่นั่นรุ่นนี้ก็เขาเอิ้นรุ่นรุ่นยางยางดู
ไหนครับขอเบิ้งนะ
มันบ่แม่นอันนี้ยางดูมันมันมันพวกยางดูมันอยู่จันทร์ชีวิตหลายครับน้ำจันทร์ชนเด้อ
ขอผมขอเบิ้งนะ
โอ้ยอันนี้มันรุ่นก็หลังหลังรุ่นหลังมาหรอกอันนี้นะอืม
เจ้
อันรุ่นนั้นมันรุ่นมันสีขาวไหน รุ่นรุ่นแรกนะมันมันเป็นสาธิตอยู่มันบ่ดีหรอกเท่ากับที่นี่มันก็บ่ดีหรอกไปสู่ตรงหลังไว้มันสาธิตมัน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 เปาะมันแตกไว้ดอก เออมันมันไอ้โอ๊บเหี้ยปัญหาพอมันยังขาวอยู่ผมขางไปจริงๆแล้วดีๆนะอยู่นี่แดอันนี้รุ่นมันรุ่นหลังมันมันมันเป็นตลาดทำตลาดเฮ็ดมาใหม่ดอกอันนี้
อันนี้อันนี้หลวงพ่อเฮ็ดเองครับเนี่ย
หนึ่งก่อนมันยังหนามันยังมันก็ดูครับ
อืม
มันพอค่อยคอเงาเลยพอเงาหนาว่ามันมันคนคอแล้วมันเบิด อันนี้เขาเก่าเขาปลูกนะเขาคอเงาหนาเนี่ยดูดิเขาคอเงาหนา
รุ่นรุ่นรุ่นแรกมันมันมันข้อเสียคือว่า
คอแล้วเพิ่นเอ้ยเพิ่นเอามาทำไมผู้เก่าอยู่ไหมผู้เก่าคนละ
แตกง่ายขนาดนั้น
ที่จริงนะเฮ็ดที่กี้มันไม่ได้บ่ได้แข็งหรอกคุณว่าจะไปจะไปจะไปสนใจมันอยู่เก่านั่นมันที่เก่าจริงแต่มันทำผู้รุ่นใหม่เขาเห็นบ่ได้ของ นอกจากภาษาที่กันใหม่บัดนี้โอ๊บแบบนั้นแข็งกว่านี้มันต้องภาษาที่ใหม่ได้บาดนี่เอายางอันเนี้ยโอ้ยขี้น้ำตาลพวกกากน้ำตาลเขามาใส่ในนั้นมันจะแข็งกว่ากันเลยอยู่แต่ในดูหวยผมลองเลยแต่อยู่ที่ที่กินนะ อยู่ก่อนอยู่จะมันก็ตกกระแตะโดนให้แตะโดนเลยเนี่ยมัน อย่าไปซ่อนมันดูเก่านะเศร้าเศร้า อยู่รุ่นรุ่นหลังเลย
รุ่นเก่ามันต่างกันมันแตกง่ายตรงไหนแตกง่าย
คนมาสาธิตใหม่มันแข็งกว่ากัน
รุ่นเก่ามันแตกง่าย
เอาอบไปได้บ่บ่ได้บ่ตรงนะ ไปอยู่น้ำตาลสองกระทางลูกพ่อลูกผมก็เป็นต้องกระโดดไม่ได้มันกระบวนลูกก็บ่ได้บอกว่าหูเลยมันหดบ่ได้หลวงพ่อว่าโอ้แบบไหนมันมันบอกที่จะหูจักตาตามันก็มาย่างอยู่สองเทื่อ มันมาไปงานไปเลยเออมางานไปเลยว่านี่แหละบอกไปเทศอยู่งานไปเลยว่า มางานไปเลยก็มาแวอยู่ มาแวนั่งอยู่มาแวอยู่ มันมันมันม่วนไว้ว่าประเทศหน้ากฐินปีนา แล้วทั้งหมดตรงกันทั้งหมดตรงกันหมดไปไหนหลวงพ่อว่านะเทศงานกฐินเป็นคุปีผู้ใดกฐินคุปี
ยกยกเลิกหมดเลยงานผู้อื่นที่ติดงานอันนี้ยกเลิกหมดเลยเอางานเฮ็ดพระอย่างเดียว
ฮะ
เอางานพระอย่างเดียวงานอื่นยกเลิกหมดเลยถ้ามันตรงกันนะ
จังหวะแล้วก็กฐินเพิ่นว่าไปถึงงานกฐินในเชียร์รถมาหาเพิ่นว่า
เออ
มันได้ทั้งหมดตรงกันหลวงพ่อว่านะ ทั้งหมดตรงกันหลวงพ่อว่านะทั้งหมดตรงกันมันก็ไป
เอาห้องแล้วจริง
อืมบ่หามันติดงานอื่นนะบอกความหมายคือว่าถ้าติดงานอื่นแบบถ้าเขามุ่นนะสินะ
บ่ได้หลวงพ่อว่า แต่ว่าที่ว่างานนั้น งานที่เราเดินเป็นเป็นมาขา
เดี๋ยว
วัน
บูชามาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวเขียนใส่กระดาษ
มาฆบูชา
ว่ามานี่หลวงพ่อสิลงไปน้องเปรมเนาะมีมี
ให้
ครับ
รถไปทางนั้นเนาะ
ครับครับเพิ่นเดี๋ยวเราไป
รถใช้รถไปนะ
เดี๋ยวเพิ่นหาเอง
โอ้โอ้บอกเพื่อนเนาะบอกกันเนาะบอกก็เรียบร้อยแล้วว่า
ครับครับครับ ครับเรียบร้อย
บ่ยากน้องหลวงพ่อลงไปคนเดียวหรอกไม่ยากหรอก คือว่าบืนมันมาข่าวมันบอกที่ลงไปเต็มมือนี่รถนะไปนอนนะคนต้องจะพักกันไปบน
ครับครับ
มันก็เป็นของไก่ไปไหน
ไป
อยู่ว่าด้านใส่ไก่เห็นบริแมนไปไหนอีพอ
มือหนึ่งอ่ะ
เออรัดวังสะพุงเนาะรัดตัววังสะพุงเนาะรัดตัวสร้างตัดเขาตัวนั้นเนาะ
มือหนึ่ง วันมือหนึ่งเต็มแล้วครับ
สมัยนี้กี่บจักไปต้องจังหวัด เออ
เข้าเส้นก็ได้เข้าเส้น
ก็น่ะเออไป
ขอนแก่น
ชุมแพก็ได้
เออ เราไปอ้อมไปกูเรือมันอ้อมมานะมันตัดพวกมันจะพุ่งเป็นมีทางลัด
ไปแล้วไปเส้นชุมแพก็ได้ ไปเส้นชุมแพเขาเขาชุมแพล้มซักเลยเส้นนี้ที่ดีกว่า
เออมีทางตัดไปตรงนั้นนะมันมันไวกว่ากัน
เอาเส้นนั้นดีกว่ามันค่อยบ่โค้งดู
ไปไปไอไป
เส้นชุมแพ
ชุมแพก็ได้เขาล่ม
มันสิมันสิบ่อ้อมมัน
เออ
ซักเลย
สิบ่อ้อมไปเส้นชุมแพเอา
มึง
บ่อ้อม
แม่นแม่นซุ่มเพรวมซักเออตัดเออแม่นแม่นแม่น
เออมันสิบ่อ้อม มันสิบ่อ้อม มันสิบ่โค้งดูนะโค้งดู
รวมซักนี่สนใจเลยเนาะเฮ้ย
แม่นครับ
มันสิบ่โค้งดู
อันอ่ะมันก็พุ่งกับมันก็บ่ได้อ้อมไปได้เลยเฮ้ยคุณเนาะ
มันโค้งดูนะมันโค้งเออครับมันโค้งดู
แต่หักโค้งหลายด้วยเนาะ แต่ใส่ซุ้มแพ้มันก็
นะ
รวมซักก็
ลมซักเลย
ตรงเลยเนาะ
ตรงเลยครับ
แม่นแม่นแม่นทุกของสุดไป
โค้งดู
หลายเทื่อเทื่อมา
แต่ด้านซ้ายมาด้านดูกับโค้งมันก็เสียเวลาแล้วมันยิ่งยาวกว่า
เออแม่นแม่น เออ
มันคือต้นต้นนั้นมันยัง
แม่นแม่นซุ่มแพ้นี่คือซุ่มแพ้โลด
เรียน
เบิ่ง ยิ่งจะเป็น เออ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 ตัด
ชุมแพของลมซักนั่นละ
ตัดใส่
การมันหนาวไป
อืม
เสร็จแล้วเขาจะรู้ยักษ์กี่หรอรู้จักกี่หรอ
หนาว แม่